ตื่นนอนแล้ว โอ้วันนี้ต้องไปโรงเรียนนี่นา เราก็อยู่นี่ ไม่ไปเรียนไม่ต้องไปไม่ต้องไปฮ่าฮ่าวันนี้หยุดงาน ต้องรีบไปเล่นเกมไปดีกว่า ฮ่าฮ่า ได้นมบลูเบอร์รี่ <laughs> มาเล่นกันเลยดีกว่า อ๋อ เท่เนาะ นี่เราจะมาเล่นเกมอะไรดี Free Fire เล่น โหลด เกม คลิปคลิป คลิป โอ้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เผื่อไปลบทิ้งเมื่อวาน จุบจุบจุบ กดคลิกเล่นเลย ไปไปไป เอาของอันนี้ออกของนี้ออก มาถึงต้องรีบเดิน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  เดิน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  เดิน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  นั่นแหละนั่นแหละยิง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  ยิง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  เดินเอาของเอาของ แล้วว่าเอาของไปโอ้ยเครียดฝ่ายในไหนฝั่งกิน เย่ไปเลย enter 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 ข้ามข้ามข้ามเล่น mod นี้กว่า mod นี้สนุกนะ Among Us กดมันมือมากๆ แต่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ง่ายกว่า โอ้ พัง แพ้แยะ น่าเบื่อ มีข่าวออกใหม่เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันดีกว่าข่าวรถเหล็กระบาดหนัก รถเหล็กมาเจเลตพรีเมียมคาร์ กล่องโอ้ยค่ะกล่องสีแดงสี่คันใหม่ตามล่าเจอรุ่นอะไรนั้นไปดูกันเลยเข้าไปดูกันเลย เปิดเข้าใน YouTube ตัวไปตัวเลยล่ะ นี่ รีบดูกันเลย โอ้โห เด็ดเด็ดสี่คัน159 บาทวางขายเลยที่เซเว่น แม็กลาเรนเซน่า แลนโรเวอร์ แลนโรเวอร์ก็มา แลนโรเวอร์อะไรนะจำไม่ได้ ช่างมาเถอะเขาพูดอยู่แบบแต่จำไม่ได้ เฮ้ย ฟังมาอีกทีนึงจะได้จำได้ อ๋อแลนโรเวอร์ดีเฟนเดอร์90ด้วย แล้วก็อีกคันหนึ่ง Toyota GR Supra เด็ด อันสุดท้าย วอนโวหรือ vivo เอ้ยวอนโว V90 สี่คันเด็ดๆรวมแล้ว634 บาท ไปจัดเลยดีกว่า ไปเซเว่นเลยดีกว่า เดี๋ยวเราสักครู่ปิดคอม ถอดสาย เมา เก็บอะไรเรียบร้อยโยนทิ้งโยนทิ้งเลยโยนทิ้งเลย เอาคอมทิ้งไปเลย เดี๋ยวไปเซเว่นแหละบ๊ายบายไปเซเว่นก่อนนะเอาเงินไปด้วยอ่ะ จริงถึงพนักงานยินเซเว่นยินดีต้อนรับครับ ใครมานะทำไมไม่เห็นตัว เอ้ยสวัสดีครับผมเมย์ผมจะมาซื้อรถเหล็กเดี๋ยวผมขอไปดูกันนะผมไม่พูดเลยนะ มันวางอยู่ตรงเชล เจอมันวางอยู่ตรงเชลนี่ เด็ดเด็ดไปดูกันมีคันอะไรบ้าง เว้ยนี่ โตโยต้า GR Supra นี่ได้แล้วหนึ่งคัน ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ อู้วันวอนี่ ตามมาแล้วจ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์ วู้เลโลเวอร์ดิฟเดอร์อุ้ยเดี๋ยวจ่ายตังค์จ่ายตังค์เดี๋ยวนะ ตายมึงไม่ต้องพูดมาใช่เห็นแล้วแม็กลาเรนเซน่า ว่าคันนี้กล่องมันยับยับยังเลยอ่ะ อุ้ยสี่คันเด็ดๆจ่ายตังค์นี่โอ้ไม่ต้องเรียนไปอีก300ชาติ ต้องเล่นก็ต้องเติมเกมและได้รถแล้ว เดี๋ยวไปถามพี่พนักงานเซเว่นดีกว่า ว่า มันเท่าไหร่กันนี่ไม่แน่ใจว่า600จะคุยป่ะเดี๋ยวไปถามแป๊บนึงเดี๋ยวมา เสียงอะไร ไม่รู้ เอ๊ะพนักงาน อะไรเหรอ สงสัยจะมีคนเรียกแป๊บนึง เอ้สวัสดีครับพอดีว่าผมจะมาจ่ายตังค์นะครับ คิดเงินให้ผมหน่อยไหมครับคุณช่วยคิดเงินให้ผมหน่อยได้ไหมครับเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ครับ ว่ามาครับเท่าไหร่ เดี๋ยวสิ ทั้งหมดนี่เหรอครับ ทั้งหมดก็ประมาณ634 บาทครับ นะฮะ ใส่ถุงเลยเนาะ นะครับ อันนี้ของเจโร่ ถุงเซเว่นนะนี่งดมาตรการใช้ถุงพลาสติกอะใช้ถุงผ้าแทนอะยังไม่รู้ขายอีกเหรอ ไม่รู้ครับ ไอ้หนุ่มป่วย ขอโทษด้วยฉันต้องพูดกับยากับนายน่าจะหนุ่มเพราะมันทำให้โลกร้อน จ่ายตังค์ด้วยนะไม่ให้ปล้น ปล้นอะไรล่ะมาซื้อรถเหล็กให้นะเนี่ยตังค์เนี่ยตังค์ ทั้งหมด แน่ๆเอาไปเร็วๆๆโอ้ย โอเค ขอบคุณนะครับ ได้แล้วเอ๊ะ กระเป๋ามันตามมาได้ยังไง สงสัย ที่พนักงานเซเว่นเขายังเรียนไม่จบ แต่เสือกไปมาทำงาน แล้วเดี๋ยวกลับบ้าน กลับมาแล้วได้รถมาแล้วดีใจดีใจดีใจ สุดยอดเลยนะเนี่ยเด็กๆจะนั่งมา4ตัวเลย634 บาทนี่ไม่ต้องกินข้าวไป100 มื้อเลยมั้ง นี่ ฟื้เป็นไง ไม่ดูไม่โชยดูแล้วนะตรงเซเว่นโชยดูแล้ว โชยดูแค่4 คันก็พอนี่ได้มา4 คันแน่ อิจฉาแล้วสิซื้อกันมาเร็วเซเว่นทุกสาขายากหน่อยนะ แต่แลนด์โรเวอร์เรื่องนี้ไม่ต้องพูดยันอาฟ ว่าอยากได้รีบไปซื้อมาก่อนที่จะหมด ช่วงของรถเหล็ก4 คันนี้ เดี๋ยวคุณเจให้ดูนะแต่ไม่ใช่วันนี้ ฮ่าฮ่า อยากรู้ติดตามไว้สิแล้วเดี๋ยว จะบอก กดไลค์ด้วยแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ ชอบอย่าลืมบอกนะว่าเล่นสมบูรณ์แบบไหม บ๊ายบาย สวัสดีครับ เฮ้มีการลุกโชว์ด้วย